อ่าทุกคนคะเข้าหนังสือพิมพ์บ้านแล้วก็ดูในการอ่าอ่าเปิดหนังสือพิมพ์ของแอนดิวนะ ของแอนดิวนะแอนดิวจะบอกเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ
ถูก
มีใครที่ยังไม่ได้ลองเส้นทางทดสอบเส้นทางไหม
นึงฉันไปนี่เพื่อนก่อน
ไหนกูไปดูเส้นทางแอนดิว
หมายถึงว่ายังไม่ได้
ใครที่อยาก
ดูเส้นทาง
ดูเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ ให้เข้าไปดูของอ่าแอนดิวนะ
ยังไง ยังไงอ่ะ
ในหนังสือพิมพ์ค่ะ ในหนังสือพิมพ์นะคะ
ไหนเดี๋ยวกูดูของแอนดิวเนี่ยคุณรู้เลย ดูอยู่ดูอยู่อีกจอหนึ่ง
จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอ๊ะสวัสดี
สวัสดี
ต้องจอดให้นิ่งก่อนนะ
จำเส้นทางได้ยัง
ไม่งั้น
จำได้แล้วจำได้
ทุกคนฉัน
ก็จะบาดเจ็บนะ
ฉันขอพูดอะไรอย่างหนึ่ง
ใช่
ไอเรื่องลอดใต้สะพานหรือไม่รอดอ่ะ ไอเรื่องไอตรงเนี้ยคือนายจะทำยังไงก็ได้ให้นายเชิดขึ้นมาแล้วมามาวางไม้กวาดให้เร็วที่สุดอ่ะ
ก็คือหลังจากลอดอุโมงค์ใช่หรือเปล่าหลังจากลอดอุโมงค์ก็แล้วแต่เราเลยใช่ไหม
จะเข้ามาดูอีกไหม
ใช่แล้ว
ไปแล้วนะ
โอเค
อันนี้คือจะเป็นเส้นทางที่ที่ใช้นะครับ
นายก็ขี่ไม้ขวาดได้
นายขี่ไม้กวาดนะเจ๊
มีมีมีใครยังไม่ได้ดูในของเพื่อนไหมเพื่อนจะไปแล้วนะ เส้นทางที่ถูกต้องในการคัดเลือกนะคะ
เลล่าเลล่า
ข้าม ข้ามภูเขาลัดทางเด็ดขาด
อ่านเนี่ยแอนดิวออกไปแล้ว
เดวิด
ได้ไง
ไม้ขวาดเหลือกี่อันแล้ว
เหลือสี่เหลือห้าอันมั้งตอนนี้
โอเค
เหลือสี่เหลือสี่มีคนทำตกไปสอง
โอเคอีกครั้ง
เดี๋ยวฉันจะไปขอเพิ่มให้อันหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้จะไหวไหมนี่
นี่ต้องไปตามแบบนี้เห็นหรือเปล่า
ใช่ใช่ทางนี้มันเร็วกว่านะถ้ารอดข้างล่าง
นี่เลยกาบินอย่างนี้เลย
อยากรู้มันงัดขึ้นไหม
อ่าทีนี้ชิวละชิวละรู้ละ
โอเค
อ่ามีใครไม่เข้าใจไหมห้ามลัดเขาลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเข้าป่าเข้าป่าตามทางป่าอุโมงค์อุโมงค์เสร็จ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ลอดอุโมงค์หินข้างล่างส่วนตรงเนี้ยเอาที่นายถนัดเลยว่านายจะงัดให้มันขึ้นมายังไงให้นายลงจอดได้อย่างปลอดภัยตกลงตามนี้นะทุกคนมีใครสงสัยอะไรไหมไม่มีใครสงสัยอะไรใช่ไหม
ได้ซ้อมคนละกี่รอบอ่ะ
อะไรนะ
ได้ซ้อมคนละกี่รอบ
ได้ยินว่าสองนะ
เฮ้ยจะเธอจะแซงฉันไม่ได้นะ
ไม่ได้แซงอ่ะฉันเห็นที่มันว่าง
คนละสองอาจจะเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าอยากได้คนละสอง
อืมคนละสองก็ดีนะ
ฉันว่าสองกำลังดีนะ
ทีนี้ถ้าคนละสองจะให้ไปทีละสี่แต่ถ้าไม่กวาดชนกันไม่กวาดหายพวกนายต้องรับผิดชอบกันเองนะตกลงไหม
แล้วก็
เพราะว่าถ้าให้ไปทีละคนมันค่อนข้างที่จะช้า
แล้วก็ตรงไปทางป่าเรื่อยๆแล้วก็ลอดข้างล่าง
เราจะให้ไปทีละสี่คนตามที่ไม้กวาดมี หรือพวกนายมีความคิดเห็นว่ายังไงกัน เสนอมาได้เลยตอนนี้
ฉันโอเคนะ
ฉันว่าโอเค
เราโอเคเรามาคัดด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
ก็คือเดี๋ยวเราจะได้ซ้อมกันจริงคนละรอบถูกไหม
ทุกคนเขาอยาก
สองรอบนะแต่จะออกตัวพร้อมกันสี่คน
ไป
แต่ถ้าหนึ่งรอบเราจะออกตัวพร้อมกัน
อ๋อใช่ เราจะให้ขี่กันเอง เราจะให้ขี่กันเองในการในการไอ้สองรอบเนี้ยจะให้ขี่กันเอง
เออฉันสมัครเพิ่มได้ใช่ไหม
ได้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 
ให้ให้จริงเหรอ
ที่ขับแล้วก็
จะพาหมอนี่ไปดูก่อนก็ได้
ขอบใจมากนะ
แบบว่าให้ให้ให้อย่างคนแบบไปดูด้วย
ทีแรกมีหกตอนนี้เหลือสี่ทำไมไม่เหลือดีครับ
ที่ฉันเบิกไม้กวาดทั้งหกอันน่ะสี่คนสี่อันนะจะไว้สำหรับพวกนายสองอันน่ะจะไว้สำหรับคนที่บินดู แต่ตอนนี้มันเหลือแค่สี่อันแล้ว
มันมีแค่สี่อันที่ไหน นี่ไง เธอดู
ก็สี่ไง
โอเคห้าอัน
เหลือไม่กวาดไว้หนึ่งด้ามไว้ให้ศาสตราจารย์เอไลด้วยนะ
ศาสตราจารย์บอกว่าให้เหลือไว้หนึ่งไว้ให้ศาสตราจารย์เอไลด้วยนะ
ก็ถ้าสัตว์ไอไลน์ก็จะเหลือแค่สี่อัน
เออ
ถ้าผู้คุมบินดูอีกหนึ่งก็จะเหลือแค่สามอัน
เหลือเหลือสามอันมันก็ไม่แย่นะ
ดูเฉยๆก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เหลือสามอันมันก็ไม่แย่นะ
งั้นก็
ว่า
ได้ได้
เออฉันว่าสามอันไม่กดดันเพื่อนนะเพราะถ้าสี่อันฉันกลัวว่าจะชนกันนะขนาด มีไม่ไอ้นี่ยังที่นี่เลย
ไม่หรอก
ว่ายังไง
ก็ให้เพื่อน
เธอค่อยๆปล่อยไปสิเออ
ทีละคน
ฉันค่อยไปเป็นเว็บดีกว่า ให้ให้ค่อยออกไปแบบไม่ไม่ให้ออกไปพร้อมกัน
ทีละคนแบบติดต่อกันอะ
ใช่ใช่งั้นเอาเริ่มเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลา
เออแล้วฉันต้องไปลงชื่อที่ไหนอะ
เวฟไม่ตื่นเต้นหรือเปล่า
ถ้าปล่อยแบบนั้นเราจะจับเวลายังไง
ฉันเห็นเส้นทางแล้วฉันไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว
อะ
ก็จับเวลาต่อคนไง
ขี่ไม้กวาดได้เลย
จับเวลา
ขึ้นไม้กวาดให้ถูกต้องนะ ไม้กวาดต้องขึ้นทางไหน
ซ้าย
ได้สิ
เพราะว่าเขาคงจะ
แล้วทำไมไม้กวาดต้องขึ้นทางซ้ายวะ
ฉันก็คิดว่างั้น
แต่คริสฉันก็ไม่รู้
ไม่เห็นมีใครพูดลอยสักคนเลย
ไปลงชื่อก่อน
รอ
ฉันไม่ได้ไปกับพวกนายสิ
โอเคเดินไปสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยอย่ากดดันดิใจเย็นๆ
คุณไมเนอร์ต้องเอาไม้กวาดให้เพื่อน
ไม่ได้กดดันซะหน่อยเขาบอกให้เดินไป
คุณไมเนอร์ต้องเอาไม้กวาดให้เพื่อน
เอง
พูดแบบพูดแบบพูดหวานๆได้หรือเปล่า
จะมีทั้งหมดสี่
โอเคกดดันไปเอง
แล้วก็ศาสตราจารย์ไอไลน์หนึ่งศาสตราจารย์ไอไลน์จะเป็นคนดูเส้นทางว่าถ้าพวกนายออกก็คือจะปรับตกทันที
ได้ได้ได้
ฉันว่าอันนี้จะเป็นเอกฉันท์สุดแล้ว
ว้าวเรารอบเดียวกันเหรอเนี่ยอลันวิน
โอ้โหเราจะสู้เราดู
เราไปก่อนโรเบิร์ตตามด้วยนายนะ แล้วตามด้วยเจคแล้วก็ตามด้วย
โดมิโน่นายรอบเดียวกับฉันเหรอ ถ้านายสลบอ่ะ นายเรียกฉันนะ
โว้โว้โว้
เฮียมันมันซิ่งกันจังวะไอสัตว์
ไมเนอร์ไมเนอร์
สู้นะ
อากาศก็หนาวนะเต็มเหงื่อฉันออกเลยตอนนี้
ฉันถ้าฉันเห็นโดมิโนสลบฉันจะรีบเข้าไปชาร์จ
ไปทีละคนไหมแบบว่า
เพราะฉะนั้นจะจะลองออกแบบซิ่งๆเลยแบบวัดใจไปเลยอะ
นายต้องวอร์ม
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้
จากนั้น
เพราะเดี๋ยว
ใช่ถูกไหม
ไปเรื่อยๆ จนลอดใต้ลอดใต้อุโมงค์
อาจารย์หดเองสินะ
กระโดดควบจากข้างหลังไม่ได้เหรอ
ลอดใต้ลอดใต้ชานชาลาเสร็จก็ลอดใต้อุโมงค์
แล้วเธอก็เลี้ยวซ้าย
อยากรู้ฉันอยากงัดขึ้นมาเลยอะรู้มันจะได้
ฉันอยากงัดนาย
ฉันดูแล้วมันไม่น่าไม่น่าทำยังไงก็ไม่ทำ
มือไปสัมผัสกับพื้น
ถ้างัดชนข้างบนนี่ล่ะ
เพื่อรับพลัง
อ๋อได้ได้ถ้า
ได้ไหมอะ
คือถ้านายถ้านายแตะแตะหมายถึงว่า
ไม่ได้เลย
ทำทำไม
แตะพื้นได้
แม่งโคตรซิ่งเลยว่ะ
มันจะไม่ไม่กระเด็นนะ
รอดมัน
มันจะไถขึ้นมาเลยมันจะไถขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เฮ้ยเราโดนแซง
อาจจะมง
ถึงยังไงนะ
นี่ไงมาแล้วอ้าว
หมายถึงว่าถ้านายงัดถูกอ่ะมันจะมันจะไต่ขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้
นายต้องกะให้เป๊ะนะไม่งั้นมันจะหม่งป๊อกเลยเพราะฉันเห็นแอนดิวทำอยู่
อะไรนะ
แต่เดี๋ยวลองไปดูทางอื่นก่อนค่อยว่ากัน
เราคงคงไม่ได้แข่งกันแล้วล่ะเดี๋ยว
งั้นทีนี้นายลองคนเดียวเราจะให้ลองคนละสองรอบ
ไดโน่วิ นรักล้าน
อ่าโอเค
ทำไม
โดนแซงนะ
โอ้ไม้กวาด
ขอโทษนะ
เดี๋ยวไม้กวาด
เอาไม่กวาด
แทงฉันอ่ะ
เรียบร้อยเจ๊ก
มันลงไปเก็บได้นี่
ลงไปเก็บได้นะน่าจะยังไม่พังนะ
ไปตี้เธอแซงฉันน่ะเนี่ย
ใช่
ไม่ได้แซงฉันยืนตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
แต่เพิ่งมาน่ะ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่
ฉันฉันเพิ่งเห็น
เตือนพรีเฟกนิดหน่อย
พอตาไม่ดีไง
คนเดียวใช่ไหม
อย่า
ฉันว่า
คลอเดียฉันว่าไม้กวาดไม่ใช่ทางของฉันแล้วล่ะ
กลุ่มหรือว่าเป็น
เธอขอตัวไปเล่นกับสตีฟก่อนแล้วกัน
อะไรนะนายเรียกเราหรือเปล่า
แต่ระวังไว้น่าจะดีกว่า
อ๋อเปล่าเปล่าบอกไปตี
เห็นเห็นบอกว่า
เขากำลังให้เราทำอะไรนะ
อ๋อแล้วนายนายมาไง
ให้เราซ้อมอ่ะ
ให้
ให้เราให้
เราเหรอ
ให้เราลองขี่ตามทาง
เรายืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
แอนดิวเธอแซง
นี่ให้เราขี่งั้นเหรอ
ตอนแรกไม่มีใครอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เรายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่คัน
รอบซ้อมรอบซ้อม
อันนี้มันมันมันมีรอบซ้อมสองรอบ
รอบซ้อมสองรอบสินะ ฉันไม่รู้ทางนะ
เฮียเมมหน่อยเว้ย
เอ่ อ
ตอนซ้อมนายก็ขี่ตามเพื่อนก็ได้
ขี่ตาม
ขอขึ้นกับศาสตราจารย์ดิ
เฮ้ยเฮียมันซิ่งอย่างวะ
ใช่ลอดอุโมงค์ข้างหน้า
ตามป่าแล้วลอดอุโมงค์ใช่
แต่ใครมันจะไปซิ่งเท่าเราวะไอ้เฮีย
ลอดอุโมงค์นี้ เห็นไหมเนี่ยลอดอุโมงค์ที่อยู่ข้างเนี่ย
แล้วก็ตรง
คน
แล้วก็ตรงเนี้ยเธอจะงัดขึ้นเลย
ว่าไง
ทุกคนฟังทางนี้หน่อย
ว่าไง
การหยุดเวลาของเราจะหยุดก็ต่อเมื่อพวกนายลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย ก็คือขานายก้าวลงจากไม้กวาด ตกลงไหม
ตกลง
ใครที่กระโดดลงจากไม้กวาด หรือกระโดดลงแบบมักเกิล
อ๋อ ฉันทำเวลาได้ดี
จะปรับ
มากเลยอ่ะ
ตก
ทันทีเลยเหรอ
เออฉันต้องไปอีกรอบใช่ไหม
เสียงอะไรตก
ก็คือไม้กวาดยังจอดได้ไม่ดีแล้วกระโดดลงทำให้ตัวเองล้ม
เรามีบริเวณในการจอดหรือเปล่า
จะต้องไปกี่
ไปไหนอะ
ก็คือเอามาจอดบริเวณ
คือตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
เดียวนะรัน
ก็คือจอดที่ปลายสะพาน
เราไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยใช่ไหม
นี่ก็คือการดูก็คือตรงนี้โคมไฟ นายต้องจอดตรงนี้
คือ
โอ้ยโทษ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 
ใจเย็นนะใจเย็น
โทษทีอ่ะโอ้ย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 
นายนายควบคุมไม้กวาดใจเย็นๆใจเย็นๆนายใจเย็น
ไปป่า
ให้อยู่เอาให้อยู่
โอ้ยโทษทีอ่ะ
ใช่
เป็นไรไหมพวกนาย
ป่านปากพยศลงมา
ๆ
ใครใครใครโดนอะไรไหมฉันมี
ไอ้เฮียกูเสียกูกวาดเพื่อนนี่แหละ
คือซ้อมนี่คือซ้อมรอบเดียวไปก่อนใช่ไหมนะ
อ่ะให้สองรอบ
อ๋อคือวนสองรอบเลยใช่ไหม
ใช่ให้วนสองรอบ
แล้วทำไมไม่ก็เมื่อกี้ไมเนอร์บอกว่ามาถึง
ฟัง นะใครที่ซ้อมสองรอบแล้วอ่ะให้ไปยืนฝั่งฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งฉันจะได้ไม่งง
ไม่ใช่วนคิว
ไม่หรือไม่ก็ไปต่อแถวหลังอีกรอบนึงให้คน
ต้องสองรอบเลย
ใช่หรือหรือให้ไปต่อแถวหลังก็ได้
ต่อแถวใหม่แล้วค่อยมาวนอีกรอบดีกว่า
มีใครที่จะเอาไปแล้วสองรอบบ้าง
ฉันว่ารอบนึงเราพักน่าจะดีกว่า
ใช่ฉันว่าคนละรอบแล้วค่อยวนไปอีกรอบนึง
คนละ รอบนะถ้างั้น
ชิวมากเลยอ่ะ
ก็ก็จริงๆก็คนละสองรอบนั่นแหละ
ไปก่อนเลย
สรุปก็คือเวฟเราไม่ต้องอ้อม
แล้วเธอล่ะ
ขึ้นมา
ขึ้นฝั่งโน้นเรียบร้อย
โอ้โทษที
เดี๋ยวหนูค่อยไปดูเพื่อนที่ตกให้
ทำไม
นะคะศาสตราจารย์
จอแล้วนายไม่มาลง
ไม่เป็นไรเพื่อนเอาเลย
ขอไปอีกรอบนึงก็ได้นะ
เดี๋ยวฉันต้องทำเรื่องการคัดการแข่งขัน
เป็นดี้เธอทำให้มันผ่านก่อนเธอทำให้
ใครสนใจไหม
ยังไม่ได้บอกศาสตราจารย์เลยนะ
เราสูตรเบรกหนึ่งอยู่แล้ว เออ
นู่นแหละข้างหน้า
พอดีอะ
ว่าไง
ดูดิเธอเขากำลังเครียดอะไรไม่รู้อ่ะ โอเค
คู่นะ
กีฬาก็ได้นะ
เมื่อกี้นายทำอะไรลงไป
เมวิสเฮ้ย โรลีนเขายืนเลยตรงนั้นน่ะ อันตรายนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
เมวิส เมวิส
ฉันว่าฉันมาชิวๆดีกว่าฉันไม่สนใจนะฉันมาชิวๆดีกว่า
ว่ายังไง
เมวิส
เยี่ยแม่งตากกูแล้ว
โดมิโนนาย
อ๋อใช่ใช่อ่ะนี่ไงฉันได้ไปไง
โดดลงไปนะ
โอเคเธอเอาไป
ลอง
เอาให้เพื่อน
ไม่ลองไม่รู้
แต่ว่าเราจะไม่เอาไว้รับเพื่อนหรอ ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนตกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวให้ศาสตราจารย์
หนึ่งสองสาม
เรื่องนั้น
ตรงมาทางนี้ป๊าดเข้าโค้ง เข้าโค้งถือว่านี่ถือว่าซ้อมนี่ถือว่าซ้อมนี่ถือว่าซ้อมเยดโดโคตรผิวเยดโดโคตรผิว หุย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 แป๊บนึงกูเปลี่ยนจากลงอันนี้แบบขึ้นขวาที่ดีกว่าป๊าดแล้วทำไมไม่ขึ้นอ่ะเฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิโอเคทีนี้คือเราคือคือเรารู้แล้วทีนี้รู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วรู้แล้วลงดิลงไปดิเออ
ไหนเขาน่าจะไหวอยู่
โอเคของนายกี่รอบแล้ว
อันนี้คือเพิ่งรอบเดียวให้ให้ให้ไปอีกรอบนึงเลยหรือเปล่า
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้
ไปอีกรอบนึงได้เลยค่ะ
ใช่เพราะว่า
รอบหนึ่งซ้อมซ้อมก่อนมันมีก้อนหินค่อนข้างอันตรายรอบนี้มาดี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 ได้อยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยจะลงน้ำเปล่าวะ เฮ้ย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  อ้าวมันไปลงล่างอ่ะอ๋อใช้ spacebar จอดไอสัตว์กูรู้ละ
นายปิว ถ้าประดาวตกไปเลย
กวาดบ้างอันหนึ่ง
ยังอยู่
กวาดบ้าง
โจเกบูได้ไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ไปทางซ้ายเลยทางนี้
ไปไปทางนี้
ไม้กวาดบ้างสอง
เป็นไงบ้างโจเค
ช้าทุกคน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะเอาจริงละเมื่อกี้คือแบบ test test
ใช่เหรอ ฉันว่าฉันเจอทางที่ไวแล้วล่ะ หวังว่ามันจะใช่นะทางที่ฉัน
ที่ฉันรู้
มาชัวร์ละ
ก็คือบินดิ่งลงไปเลยเลียดน้ำแล้วก็ ขึ้นระวัง ระวังหินแล้วก็เลียดไปเลียดไป
ก็เลยไม่อยากบอก
โอเค อืมก็ขึ้นทางขวาที่เป็นเนินหิน อืม
ไม้กวาดบ้างสองไปเลย
ฮะ
ฮัมฮัม
นี่คำใส่ฉันทำไม
นี่เหลืออีกรอบนึงนะ
ฉันไม่ตื่นเต้นเลย
ฉันชื่อแอนดิวฉันชอบคุยกับผู้
ขอขอไปดูที่ทางแป๊บนึงนี่
อ่ะไม้กวาดบ้างแล้วอีกหนึ่งไปเลย
ออกจากอุโมงค์มา
ทุกคนการจอดไม้กวาดฉันคิดว่าต้องรอให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยลงนะไม่งั้นเพื่อนๆจะได้ได้รับอันตรายนะทุกคนต้องระวังนะ
ไม่งั้นเขาจะปรับแพ้น่ะ
อย่างที่ฉันบอกนะฉันขอเตือนอีกรอบนึงการกระโดดลงจากไม้กวาดจะปรับตกทันที
มันลอดสะพานมาก็คือทางนี้ใช่ปะนี่เราหันหน้าทางนี้เราต้อง หักขวาใช่ปะหักขวาแล้วก็ตามเขานั้นปะ เนี่ยเนี่ยแบบที่มันทำกันเห็นปะ
ครบสองรอบหรือยัง
ใช่ครบแล้ว
โอเคไปต่อเลยไม้กวาดว่างหนึ่งไม้กวาดว่างสอง
เนี่ยขวาขึ้น
ฉันยืนการถ้าไม่กวาดโดนหน้าฉันแม้แต่นิดเดียว
เนี่ยออกออก ออกมาปุ๊บขวาขึ้นเนี่ยร่องเนี้ยขึ้นร่องเนี้ยเนี่ยร่องร่องร่องที่เรามองอยู่เห็นปะ ขึ้นร่องเนี้ยแล้วก็แบบอ้อมปื๊ดมานี่น่าได้อยู่
ไม่เห็น สู้ๆแล้วกันแอนดิวเธอจะเป็นคนแรกเหรอ
นี่ไงโจเคนี่ไงโจเคคนแรก
เหรอโจเคเป็นคนแรกเลยเหรอ
ฮะอะไรอันนี้คืออันนี้คือคนแรกที่คือคัดเหรอ
ใช่
ใช่คนแรกที่จะได้คัดอ่ะนายเปิดเลยโจเคนายต้องทำได้สู้นะ
มัน
สุดยอด
มีคน
ไม่ให้ให้ให้โอกาสคนคนละกี่รอบอะ
อะไรนะ
มีคนใช้เวท
การคัดมีแค่รอบเดียวเท่านั้น
แคปล็อก
โอเคนายสุดยอดไปเลย
ต้องรอดูแบบว่าไม้กวาดมันโดนแคปล็อกไปหรือเปล่า
หวังว่านายจะทำได้นะโจเคสู้
มีมีมีคนอยากไปก่อนไหม
ยังไม่ได้จับเวลา
ๆนายนั่นแหละนายวิ่งมาคนแรกเลยนี่
ไม่ไม่ใช่ตอนแรก
กับ
ไม่ได้มาต่อแถวตรงนี้ไม่รู้ว่าให้มาคนกันคนแรกอะ
ใช่ใช่
ต่อแถวหลังสิวิ่งไปเลย
โอเคนายสุดยอดไปเลย
จะเอาอันนี้ฉันไม่ขอบ
โจเคไปไหนโจเคมัน
เอ้ยโจเคนายทำได้น่ะ
อ๋อเมื่อกี้คือเพิ่งแบบซ้อมเส้นทางเสร็จน่ะก็เลยมาคนสุดท้าย
อ๋อ
ไม่สิเหลือแค่คนเดียวนายครบสองรอบแล้วใช่ไหมอ๋อนั้นมานายไปอีกรอบนึงนี่ไงมีอันนึง
ไม่วิ่งแต่คือเมื่อกี้ยังไปได้แค่รอบเดียวนะไปไปอีกรอบได้หรือเปล่า
อะไร
เห็นนายไปสองรอบ
ไปรอบเดียว
ให้เบดี้คน
ไอ้ที่สองรอบนั่นคือวนอยู่ที่เดิม
สร้างมาตรฐานให้หน่อย
เดี๋ยวกูขอ recheck ทีนึงเอาเอาชัวร์
รักคิวด้วยสิ
ทุกคนฟังทางนี้หน่อยค่ะสำหรับคนที่มาดู หากใครที่หากใครที่ออกนอกเส้นทางจะมีศาสตราจารย์อีไลเป็นคนคอยดูอยู่ด้านบน
เป็นไงไอ้เหี้ยเนียบไอ้สัตว์
มาข้างหน้าเลยโจเค
อ่ะไม่ใช่อันนี้อันนี้เพิ่งซ้อมเสร็จต้องไปข้างหลัง
อ๋ออีกเรื่องหนึ่ง
เป็นไงเฉียบเฉียบ
ลงจอดแบบปลอดภัย
ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยว
พิษภัย
หันไปทางไหนก็ได้
คงไม่คัดเลือกด้วยนะได้ไปเลย
ต้องจอดอย่างปลอดภัยนะคะ คือรอให้ไม้กวาดนิ่ง แล้วทุกคนถึงค่อยลง
แค่อยากขี่ไม้กวาดเฉยๆน่ะ
กระโดดลง
รอเชียร์อยู่นะ
นะคะ
ไม่ไม่
เราจะคัดออกทันที เพราะคือการจอดที่ไม่
แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วน่ะ
ปลอดภัย และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ
แอนดิวนายบอกว่านายจะทำมาตรฐานที่สูงไม่ใช่เหรอฉันอยากดูจัง
งั้นฉันเข้าใจแล้วล่ะที่ลงจอด
เดี๋ยวพิชชี่จะเป็นคนจับเวลานะคะ
นายต้อง
พิชชี่จะบอกว่าสามสองหนึ่งเริ่ม ตอนที่พิชชี่พูดคำว่าเริ่มสามารถออกสตาร์ทได้ทันที และมาลงจอดตรงหน้าพิชชี่อย่าง
spacebar มันจะลงจอดใช่ไหม ถ้าคิดเป็น spacebar นะ
มันจะลงแต่ว่ามันมีอีกอันนึงที่ลงเหมือนกัน คือ shift อะแต่ว่ามันจะล่วงแบบทิ่มเลยอะหน้าทิ่มลงข้างล่าง
อ๋อ ต้องเป็น spacebar ใช่ไหม เป็น
ใช่ประมาณ
คิดในหัวเป็น spacebar
ฉัน
ค่อยๆลงใช่ไหม
ก็ไม่ได้เก่งอะไรนายลองถามคนข้างหน้าดูไหมเขาดูเก่งกว่าฉันอะ
ถ้าค่อยๆจอดลงมาทำไงเหรอนายมาไม่พูดซะด้วย
บาร์นะเพื่อน แล้วมันจะค่อยๆลง
อ๋อ โอเค ฉันใช้ control ลง
สถานสถานที่จอดนะคะก็คือให้ขี่
มันทิ่มที่ตูดไหม้เลยนายรู้ไหม
ขี่ขึ้นมานะแล้วก็ มาจอดอ่าตรงบริเวณนี้
มันทิ่มที่ตูดไหม้นายเลยเลยรู้ไหม
ก็คือ เลยโคมไฟสองอันนี้มา
ฉันบอกเพื่อนข้างหลัง
อ่าไม่ให้เกินค่ะ
ฉันเกือบไหม้เลย
ก็คือประมาณตรงนี้อ่าตรงที่ชี้ยืนตรงนี้ก็ได้ ถ้าทำได้นะ
แต่ถ้าเข้าข้างหน้าได้ไหม
สู้นะเพื่อน
เข้ามาจากข้างหน้า
ตื่นเต้น
อ่าเข้าข้างหน้าก็ได้ แต่คือก็ให้มาจอดตรงบริเวณ
ตื่นเต้นจังเลย
นี้
ฉันขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะ
ตรงที่พี่ชี้ยืนเหมือนกัน
ฉันขอเป็นคนของใจแล้วกัน
ปลอดภัยนะคะ
เองก็ได้นะเพื่อน
ก็คือหน้าไม้กวาดจะต้องอยู่ตรงข้างหน้าเธอใช่ไหม
อยู่หลังเธอต้องได้ไหม
เหี้ยเอ้ยจอดที่ยากจอดยากอีก
จะเริ่มเริ่มตรงไหนล่ะ
พิชชี่
คะคะ
หน้าไม้กวาดต้องอยู่ข้างหน้าเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าจะแบบเข้ามาทางด้านหน้านะโอ้ยตีโค้งไง
อ๋อ ก็คือคือเข้ามาถ้ามาข้างหน้าก็คือ
รู้สึกตรงนี้มีคนเร็วสุดประมาณสี่หกสี่เจ็ดวิใช่หรอสี่หกสี่เจ็ดวิเลยเหรอ
เข้าหา แล้วก็ลงอย่างปลอดภัยค่ะ
ก็คนมาด้านนี้
ขอบคุณพรพิชาครับสำหรับ supporter ครับขอบคุณ family ครับ
โอ้โห
คะ
ใช่อ่ะ
ก็ก็ก็คือยังไงอะจอดมาขึ้นมาจากทางไหนคือมาจอดตรงนี้ก็พออะ
ใช่ มันเร็วเท่ากัน
โอเค
แล้วก็ลงอย่างปลอดภัย โอเคไหมทุกคนโอเคค่ะ
โอเค
ตรงนี้เลยเอาไม้กวาดมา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 ตรงจุดนี้เลย
ไม้กวาดเป็นเร่งเครื่องได้ไหมอะนาย
ได้ไม่ต้องนี่กันเนาะมาตรงนี้เลยค่ะ
อย่า ลืมนะ ใครที่กระโดดลงจากไม้กวาดในการ landing คัดออก
นาย
ความปลอดภัยของพวกนายเป็นสิ่งสำคัญ
นายเรียกใคร
นายไม้กวาดมันไม้กวาดมันบิด
อันนี้คนแรกใช่ไหม
มันมัน มันถีบมันถีบให้ไวกว่านี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจเพื่อนด้วย
มันได้แค่นี้แหละ
มันได้แค่นี้
แจ้งชื่อค่ะ
แจ้งชื่อของคุณ
ประมาณกี่วิมีใครเคยจับไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันฉันไม่เคยจับเหมือนกัน
พร้อมไหมคะ
สมมติฉันลองทางอะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
มันกดดันตรงนี้เลย
ใช่มันกดดันนั่นแหละ
เขาจะบอกเวลาตอนทุกคนเสร็จหมดเลยใช่ไหม
ฉัน
ต้องอย่างนี้แหละ
ฉัน
น่าจะใช่
ขมิบขมิบเอาซะฉันขมิบเลย
ใครชนฉันสอบโต
อ่า เอายังไงล่ะคะ
เฮ้ย
ถ้านายอยากลุ้นฉันว่า
ฉิวกิ้ว
คนนั้นน่ะที่กระเพกอ่ะ
มั้งฉันจำไม่ได้ช่างมันเถอะ
สิ่งที่กูกลัวที่สุดมันกำลังจะมาละ
เรียบร้อยไหม
สู้ๆเพื่อน
ถอยเหรอ
ค่ะ อ่าอ่าอ่าขึ้นอีกหน่อยอ่าให้ตรงกับพิชชี่ค่ะ
เจเดนจอและเซนดอม
แจ้งแจ้งชื่อค่ะ
ไอ้แชง
อย่าเงียบเงียบสิ
เออ
เอ้แชง
ชื่อใหม่โอเคค่ะ พร้อมนะคะ สาม
เอาแล้ว
สองหนึ่งเริ่ม
สู้ๆนะไปแล้ว คนต่อไปก็โจเคสินะ
ถูกต้อง
สู้ๆแล้วกันนะ
อ๋อโจเคสู้ๆนะ
สู้นะโจเค
ฉันจะรอ
หวังว่าจะไม่ตกน้ำไปสักก่อนอ่ะ
อ้าวทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะนี่ให้กำลังใจกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาให้กำลังใจ
ฉันก็ให้กำลังใจเธอไงฉันอยากให้เธอผ่านสิบคน
พวกนายพวกนายพูดพูดถึงเขาหรือฉันนะตกน้ำนะ
โจเค นายชื่อโจเคหรือเปล่าเจเดน
แต่เรื่องตกน้ำมันเข้าตัวฉันนะฉันเสียวเหลือเกิน
เธอไปตกน้ำมาเหรอ
ถูกต้อง
โอ้ถ้านายไม่พูดฉันก็ไม่รู้เลยนะจริงๆนายน่าจะ
ใช่ถ้านายไม่พูดฉันก็ไม่รู้นะเหมือนเรื่องชื่อพ่อนะ
เงียบไปเลย
ขนาดคนแถวนี้ตกไม้กวาดเอาไม้กวาดตกน้ำยังไม่มีใครพูดเลย
อืมใช่
ใช่ไหมล่ะ จากหกคันเหลือห้าคันเลยใช่ไหม
ฉันว่าน่าจะเหลือสี่แล้วนะ
หนึ่งเก้าวินะคะ
ใครทำตกนะ
ตานายแล้วเหรอโจเค
โจเค
สู้ๆนะโจเค
เชี่ยเอ้ย เฮ้ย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 
นายใจเย็นนายใจเย็นนายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แจ้งชื่อค่ะ
อ่ะเจ้าเคมุลเลอร์
พร้อมนะคะ
พร้อมพร้อม
สามสองหนึ่งเริ่ม
เอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเฮ้ยเราต้องไม่บินต่ำเมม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 หินไม่เอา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 กูบอกว่าหินไม่เอาสัตว์เอ้ยไอ้ได้อยู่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 ศาสตราจารย์อยู่ไหมศาสตราจารย์ไม่อยู่กูเถินนะ ทั้งหินทั้งต้นไม้เอากูหมดเลยเมื่อกี้ นี่แหละช็อตนี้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 แหละ เอา มากกว่าลอยมากกว่าลอยไปแล้ว
โอเคฟาวนะคะ
นี่นี่อยากอยากรู้เวลาบอกหน่อยได้หรือเปล่าถึงจะฟาวแล้วก็อยากรู้เวลา
อ่ะห้าสิบห้าจุดศูนย์เก้าค่ะ
ว้าว
ก็ไม่แย่
อันนี้จะได้ไม่เสียใจแล้ว
ฉันคันนี้ใช่ไหม
กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรแบบนี้
เพื่อนฉันแล้วอ่ะ
คือคือนายกะลงแบบยิมนาสติกใช่ไหมฉันรู้
สู้นะเจเดนจอนจอน
ฉันชื่อเจเดนจอร์ดิ
คิดไว้ในหัวแล้วมันต้องมีอะไรแบบนี้มันต้องมีอะไรแบบนี้แน่
นายกะลงแล้วกางแขนเลยใช่ไหมแบบยิมนาสติก
ทำดีแล้วโอเค
ฉันมีเพื่อนแล้ว
คิดไม่มีแล้วมันต้องมีอะไรแบบนี้แน่เลยอ่ะ
โอ้ ไหนน่าเสียดายฮะ
เอาไว้
นายทำ
เสียเวลาอุตส่าห์ยืนต่อมาตั้ง
ห้าสิบห้า
นักกีฬาฟิตดิชนะโจเค
โอ้โห มามาฟาวตอน
ไอ้เหี้ย
เขาไม่ได้คัดตัวแค่รอบเดียวหรอก
กระโดดลง
กระโดดฉันน่ะโจคี กระโดดลงอ่ะ
เธอจะประกาศผลตอนที่จบทุกคนเลย
นายมายืดขอบขอบหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คนฟาวด้วยได้ไหมอ่ะ
บอกเขาเอาคะแนนตอนซ้อมมาได้หรือเปล่า
น่าเสียดายนะ
ตอนซ้อมนายได้แหละโอเค
บอกเวลาของ
ตอนซ้อมบอกประมาณห้าสิบเอ็ดเองอ่ะ
ระหว่างห้าเจ็ด
ไอไอตอนที่ขอเมวิทอ่ะ
เจ็ด
โอเค
จุดหนึ่งเก้าค่ะ
ก็ลิงเลยว่ะ
มีของ
อุตส่าห์ยืนต่อแถวตั้งนาน
ที่ไม่ใช่ฟาวอ่ะ
ยืนมาชั่วโมงกว่า กูฟาวไอ้เหี้ย
ยัง